สวัสดีครับพบกับ ช่องหวยลาวอาจารย์เสือนะครับ คลิปนี้เป็นดาวโจนส์ปกติบวก VIP คืนนี้นะครับ ประมาณตี 3นะครับ เน้นวิ่งรูด เน้น วิ่ง รูด เน้นวิ่งรูดอาจารย์เสือ คำนวณมาได้2แล้วก็3นะครับ เน้นเด่น2ก็จะมี2 3 2 4 2 5 2 7 3 3 3 4 3 5 3 7 3ตัวก็จะมี4 2 5 4 3 5นะครับ ร้อยปักหลัก4นะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพื่อในการเสี่ยงโชคนะครับ ดาวโจนส์คืนนี้นะครับบวก VIP ครับ เช่นเคยครับ อาจารย์เสือจะเน้นมาให้เหลือน้อยหางนะครับ วันนี้อาจารย์เสือจะให้ไปที่25 27แล้วก็34 35ท่านใดที่มีทุนก็ตามได้ทุกหางนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกแนวทางของอาจารย์เสือ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีเงินแสนเงินล้านใช้นะครับสวัสดีครับ